สวัสดีค่ะ พบกับเล็กนะคะในช่อง โตโยต้า บายพาส นะคะสำหรับวันนี้นะคะเล็กไม่ได้มารีวิวรถ Fortuner นะคะ แต่เป็นกระบะนะคะ ตัวใหม่ที่มีการเปิดตัวนะคะก็คือ จี อาร์ Sport ดับเบิลยู ที หรือว่า Wildtrak นั่นเอง และก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ความพิเศษที่เล็กอยากจะพาคุณลูกค้าชมเลยก็คือ จะเป็นตัวนี้นะคะก็คือตัว Wildtrak เนี่ยค่ะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่แต่แต่วันนี้เล็กจะพาชมนะคะสำหรับตัว สี่ ประตูเริ่มต้นและแต่งเป็นตัว จี อาร์ ดับเบิลยู ที มีหลากหลายสีมากเลย แล้วก็อยากจะบอกว่าคุ้มกว่าไหมนะคะ เรา save เงินไปถึง หกแสน แต่งตัวเริ่มต้นที่ราคา แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท เป็นตัว หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเล็กพาลูกค้านะคะ ชมกับสีแต่ละสีนะคะ ที่แต่งเป็นตัว จี อาร์ ดับเบิลยู ที ด้านนี้เลยค่ะ ค่ะ อย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปนะคะ อย่างที่เล็กบอกเลยว่าเราคืออาณาจักรที่รับแปลงชิ้นงานแท้ของทาง โตโยต้า เดี๋ยววันนี้นะคะ เล็กจะพาดูทุกสีเลยนะคะ ที่เราได้มีการแต่งแปลง จี อาร์ ดับเบิลยู ที นะคะ ตัวเริ่มต้นนะคะ เป็นตัวท็อปราคาล้านสี่นะคะ แต่ตัวนี้นะคะ คันนี้เลย อันนี้จะเป็นเดิมๆแท้ๆเลยมาจากโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวกันชนหน้านะคะ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ที่รับกันอย่างลงตัวเลยต้องบอกเลยนะคะ ว่าลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ก็สนใจแล้วก็สั่งให้เราแปลงให้อย่างนี้อย่างที่บอกนะคะคันนี้จะเป็นสีแดง ตัวท็อปนะคะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัว สีเขียวบ้างก็คือเอาตัวล็อกโคนะคะ มาแต่งนั่นเองมาแต่งแปลงเป็น จี อาร์ ดับเบิลยู ที นั่นเองสำหรับตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ รูปโฉมนะคะ อย่างที่เล็กอธิบายไปในหลายๆคลิปนะคะ ว่าเรามีการแปลงชิ้นงานไหนบ้างนะคะอันนี้เล็กพาดูสีรถนะคะว่าแต่งแล้วจะเป็นแบบไหน ถัดมาที่สีเทาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สี่ ประตูเริ่มต้นเช่นกันนะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นสีเทานะคะ แต่งแปลง จี อาร์ ดับเบิลยู ที นั่นเองนะคะ เปลี่ยนเรื่องของตัวกันชนหน้ากระจังหน้านะคะ แล้วก็รวมไปถึงตัวล้อแม็กด้วยนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวมือจับประตูให้เป็นสีดำเงา แล้วก็ตัวเพจทั้งหมดเป็นสีดำด้วยเช่นกันค่ะ ถัดมาด้านข้างนะคะสำหรับคันนี้ก็มีการ ทำแบบโอ้โหเหมือนแบบบอกประมาณว่าเป็นออฟโรดเลยนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็แปลง จี อาร์ ดับเบิลยู ที ด้วยเหมือนกันแต่สำหรับคิ้วล้อนะคะ จากสีดำด้านคันนี้เขาได้แต่งเป็นแบบ สีดำเงานั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นการแต่งแบบ ตัว จี อาร์ ดับเบิลยู ที ด้วยเหมือนกันนะคะ สีดำนะคะ ราคารถเริ่มต้นก็ แปดแปดหนึ่ง อย่างที่เล็กแจ้งไปนะคะ สีดำแล้วก็มีใส่ในเรื่องของตัวแผ่นกันกระแทกด้านและด้านล่างด้วยนะคะทำให้รถเนี่ยดูหล่อแล้วก็ดูดุมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะคะ แล้วก็ในส่วนตัวล้อแม็กนะคะ ใส่ให้เป็นลายแบบตัว จี อาร์ ดับเบิลยู ที ด้วยเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์คาดด้านข้างของตัวรถนั่นเองนะคะ ถัดมาสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะบอกแล้วว่าวันนี้เล็กจะพาดูทุกสีที่มีการแต่งเลยนะคะ สีบรอนซ์เงิน สวยถูกใจลูกค้าท่านไหนกันบ้างนะคะรายละเอียดตามที่บอกไปว่าเรามีแปลงชิ้นไหนบ้างก็อธิบายไว้หลายๆคลิปแล้วนะคะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเอง ถัดมาคันนี้ค่ะก็จะเป็นสีขาว โอ้โหพอสีขาวแต่งออกมาก็หล่อดุไม่แพ้กันนะคะแล้วก็พร้อมกับแต่งแผ่นกันกระแทกด้านล่างให้เป็นสีแดงด้วยนะคะ มีการติดโลบาทรงปืน นะคะดูเท่ดูหล่อไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสวยถูกใจคุณลูกค้าท่านไหนกันบ้างนะคะวันนี้เล็กพาชมทุกสีเลยที่มีการแต่งนะคะไม่ว่าจะเป็นสีแดงที่เป็นแบบตัวล็อกโคเอามาแต่งเลยก็ทำได้เช่นกันนะคะ แต่งจากตัวล็อกโคขึ้นไปเป็นตัว จี อาร์ ดับเบิลยู ที นั่นเองนะคะส่วนลาย แม็กหรือว่าลายยางลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้เป็นแบบไหนนะคะอย่างที่บอกไปว่าชิ้นงานที่เราแต่งนะคะเราแต่งออกจากศูนย์อยู่ในการรับประกัน หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะเดี๋ยวเล็กทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะก็คือเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า แปด แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ